วันนี้นะครับผมแอดนะครับ Only Car นะครับผมจะพาทุกคนนะครับมาดูเจ้านิสสันนาวาร่าตัว Black Edition โฉมใหม่ครับผม และสำหรับเจ้า Black Edition คันนี้นะครับเพื่อนๆ เครื่องยนต์นะครับจะอยู่ที่ 2,300 ซีซีนะครับผมแรงม้าอยู่ที่ 190 แรงม้านะครับแล้วก็แรงบิดนะครับอยู่ที่ 450 นิวตันเมตรนะครับผมมาดูด้านหน้ากันต่อเลยนะครับสำหรับด้านหน้านะครับไฟหน้านะครับจะเป็น LED นะครับทั้งหมด 4 ดวงเลยนะครับมาพร้อมกระจังหน้าใหญ่ๆนะครับดุดุแบบนี้เลยนะครับด้านข้างนะครับมีคิ้วล้อมาให้แล้วพร้อมล้อดุดุดำดำแบบนี้เลยนะครับตัดกับตัวรถมากพร้อมกระจกมองข้างนะครับที่เป็นสีดำเหมือนกันนะครับมีกล้อง 360 องศามาให้แล้วด้วยมาพร้อมสติกเกอร์นะครับคาดด้านหน้าฝากระโปรงด้านหน้านะครับแล้วก็ด้านข้างเท่ๆแบบนี้เลยนะครับจริงๆแล้วนะครับ Black Edition เนี่ยตัวนี้เป็นเวอร์ชัน2 แล้วจริงๆอ่ะ Black Edition นะครับจะมีตัวแรกก่อนหน้านี้แล้วนะครับตัวนี้เรียกว่าเป็นเวอร์ชัน2 ได้เลยนะครับเท่กว่าเดิมดุกว่าเดิมนะครับและด้านหลังนะครับกันชนท้ายนะครับก็เป็นแบบสีดำแบบนี้เลยนะครับผมพร้อมเซ็นเซอร์หลังทั้งหมด 4 จุดนะครับมีมาให้แล้วนะครับเตือนก่อนการชนด้านหลังได้แล้วนะครับผม แล้วก็ตัวมือเปิดนะครับ ฝากระโปรงท้ายนะครับเป็นแบบผ่อนแรงให้ด้วยนะครับตัวนี้นะครับ เวลาเรายกนะครับก็จะเบาขึ้นนะครับผ่อนแรงให้แล้ว จบเลยนะครับไฟท้ายก็เป็นแบบ LED ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูภาพ insert รอบคันกันเลยดีกว่าครับ ก็สำหรับนะครับตัวเจ้านิสสันนาวาร่านะครับตัว Black Edition คันนี้นะครับมีเลือก 2 รุ่นนะครับผมก็จะเป็นตัวเกียร์ธรรมดานะครับแล้วก็เกียร์ออโต้ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากจะได้นะครับสามารถติดต่อช่องทางเพจได้เลยนะครับหรือติดต่อผมโดยตรงนะครับ092 824 6691 ได้เลยนะครับผมกล้าที่จะเป็นเท่ในแบบคุณขอบคุณสวัสดีครับ